เราก็แค่ปักให้มันเป็นรูปนมไปเลย ให้มันตรงกับนมเราไปเลย จบ ชื่อเชอแตมค่ะ แบรนด์เจ้าของแบรนด์ Jetaim Kantan ค่ะ แบรนด์นี้นะคะจะเป็นงาน craft ค่ะ เกี่ยวกับรูป nipple ทรงแบบนมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คนน่าจะรู้จักจากคอลเลกชันที่เป็นเกาะอกค่ะ เกาะอกที่จะเป็นทรงเว้า เป็นนมผสมกับลายดอกไม้เล็กๆ น่ารักน่ารัก แต่มองว่าการ free nipple เป็นเรื่องปกติ เรื่องธรรมดา แต่ก็เลยรู้สึกว่าปักให้มันเป็นรูปนมไปเลย ให้มันตรงกับนมเราไปเลย craftsmanship ของแบรนด์นะคะ จะเป็นปักค่ะ งานทุกชิ้นที่แตมทำแตมทำเป็น freehand ค่ะ วาดใหม่ วาดเองทุกตัว บางวันมือหนัก ดอกไม้อาจจะใหญ่หน่อย หรือรูปนมอาจจะใหญ่นิดนึง อันนี้เป็นเขาเรียกเข็มว่าเข็มกันตันค่ะ เป็นที่มาของชื่อแบรนด์กันตัน <laughs> คือมันเป็นเข็มปักลูกปัดค่ะ ตอนแรกฝึกปักเป็นลูกปัด เราลองแบบว่าพลิกด้านของเข็มดูซิว่ามันจะเป็นยังไง สรุปลายปักอันนี้มันก็เป็นโซ่โซ่น่ารักดี เราก็เลยเลือกที่เราจะปักแบบนี้เลย เสื้อของแตมนะคะ ส่วนมากจะเป็น made to order ค่ะ เพื่อที่จะให้ลูกค้าสามารถ custom ในสิ่งที่ตัวเองชอบที่สุดได้ ตอนนี้อยู่ที่สตูดิโอของเจแตมแล้วก็ Square Post Space ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นงานที่แตมทำไว้เล็กๆ น้อยๆ ติดสตูไว้อะค่ะ ตอนนี้ใกล้ summer เนาะ ปักอันนี้เผื่อมีคนอยากใส่ไปเล่นสงกรานต์หรือว่าไปทะเล ส่วนตัวนี้นะคะ ลูกสาวเป็นคนวาดค่ะ แล้วแตมก็ปักตามลายเส้นของลูกสาว กระโปรงก็เป็นกระโปรงที่ลินดาวาดเหมือนกัน ข้อดีแตมคิดว่าเหมือนเป็นการถ่ายทอดความรู้สึกพลังงาน ความเป็นตัวตนของเรา ให้คนอื่นได้แบบรับพลัง รับ passion จากเรา แล้วก็ไม่ได้จะหยุดอยู่แค่การปักเสื้อ การปักกระโปรงแต่อยากทำลงในรูปแบบอื่นๆ เช่น ลง frame canvas ทำผ้าปูที่นอน ทำปลอกหมอน ทำโซฟา จะทำอีกเยอะมากมายที่ไม่ใช่แค่เสื้อผ้า
I know it's S. I know it's I know it's S.